ข้อความที่ ยี่สิบสาม ประตูมิติที่ไร้กาลเวลา ลองจินตนาการถึงนักกายกรรมไต่เชือกดูสิ ทุกๆก้าวที่พวกเขาเหยียบย่างไป พวกเขาจะต้องมีสติอยู่ในปัจจุบันขณะเท่านั้น เพราะว่าถ้าพวกเขาเผลอไปคิดถึงก้าวข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึงแล้วแล้วก็ พวกเขาก็จะเสียสมาธิ แล้วก็จะเสียสมดุลได้ ดังนั้น เมื่อพวกเขาประคองสติเอาไว้ ให้อยู่แต่กับปัจจุบันขณะเท่านั้น และทุ่มเทพลังงานทั้งหมด เพื่อจดจ่ออยู่แต่กับก้าวที่กำลังเหยียบย่างลงไปอยู่นั้นเท่านั้น และจดจ่ออยู่แต่กับงานที่กำลังทำอยู่ในชั่วขณะนั้นๆเท่านั้น จึงทำให้พวกเขาสามารถเดินไต่เส้นเชือกไปได้โดยตลอดรอดฝั่ง เมื่อใดที่พวกคุณดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะแล้ว พวกคุณก็จะมีตัวตนอยู่ในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม และก็สามารถได้ยินเสียงนำทางชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ศิลปินผู้ที่กำลังวาดภาพและกำลังจดจ่ออย่างเต็มที่อยู่กับงานของตัวเอง จนลืมกาลเวลาไปเสียสิ้นนั้น คือผู้ที่กำลังทำการสร้างสรรค์งานศิลป์ของตัวเองขึ้นมาจากชั่วขณะแห่งปัจจุบันขณะ เพราะว่าเมื่อใดที่พวกคุณรักษาการจดจ่อให้อยู่แต่กับปัจจุบันขณะแล้วล่ะก็ พวกคุณก็จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง และอย่างราบรื่นและง่ายดาย อันที่จริงแล้ว พวกคุณก็กำลังสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพวกคุณกำลังสร้างสรรค์จากอดีตหรือจากปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น ซึ่งถ้าพวกคุณกำลังสร้างสรรค์ขึ้นมาจากอดีตอยู่แล้วแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณสร้างสรรค์ขึ้นมา ก็จะอบอวลไปด้วยความทรงจำ ความรู้สึก ความเสียใจ และความเชื่อในอดีตของพวกคุณเองทั้งสิ้น แต่ว่าถ้าพวกคุณเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาแบบสดๆ จากปัจจุบันขณะแล้วแล้วก็ มันก็จะเหมือนกับการที่พวกคุณวาดภาพลงไปบนผืนผ้าใบใหม่ๆนั่นเอง แต่ถ้าพวกคุณยังคงติดอยู่ในอดีต พวกคุณก็จะสร้างสรรค์ขึ้นมา แต่จากอดีตเท่านั้น และถ้าพวกคุณเอาแต่ส่งความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปในอนาคต นั่นก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังสร้างสรรค์ขึ้นมาจากอดีตอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน และเมื่อใดที่พวกคุณฝึกฝนทักษะนี้จนเกิดความชำนาญแล้ว ในกิจกรรมของพวกคุณ และในเกมแห่งมายาการหรือโฮโลแกรมนี้ของพวกคุณ พวกคุณก็จะได้ตระหนักรู้ว่าทุกๆชั่วขณะแห่งปัจจุบันขณะนั้น คือประตูมิติบานหนึ่ง มันคือประตูมิติที่ไร้กาลเวลา